คำกล่าวที่ว่าดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตนเอง ดูจะไม่ผิดอะไรนัก เพราะชีวิตของคนเราในวันนี้ดูไม่ต่างจากละครโรงใหญ่ที่ทุกคนกำลังเล่นในบทบาทของตนเอง ทว่าบทบาทนั้นมันจะส่งผลดีหรือผลร้ายให้กับสังคม จนต้องมีคนมาช่วยบำบัดชีวิตของคุณด้วยละคร ศาสตร์แห่งการบำบัด ซึ่งใครจะคิดว่าละครจะเป็นอีกวิธีที่ใช้ปลดปล่อยพร้อมทั้งเยียวยาจิตใจคนเราได้ แต่หญิงสาวผู้นี้ สฤญรัตน์ ชัยชนะชน นับเป็นคนไทยคนแรกๆที่สนใจร่ำเรียนวิชาบำบัดใจคนด้วยละครถึงประเทศอังกฤษ ก่อนจะกลับมาตั้งศูนย์ละครบำบัดซานเซ็นเตอร์
จริงๆแล้วเริ่มต้นคือ ก่อนที่เจจะมาเรียนละครบำบัดและเป็นนักละครบำบัดเนี่ยนะคะจริงๆเจทำงานทางด้านของสื่อสารมวลชนแต่ว่ามาตอนหลังคือเจได้มีโอกาสทำรายการที่เกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพจิตเยอะแล้วก็ในช่วงเวลานั้นนอกจากทำทีวีเนี่ยเจจะชอบทำเรื่องของละครเวทีไปด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าเห็นศักยภาพนะคะของเรื่องของละครในเรื่องของการบำบัดจิตใจผลกระทบของละครกับจิตใจ
ปัจจุบันนี้คุณสฤญรัตน์ได้นำเอาศาสตร์ที่ตนเองศึกษาคือละครบำบัดไปรักษาผู้คนกลุ่มต่างๆ ทั้งนักโทษในเรือนจำไปจนถึงนักธุรกิจองค์กรชั้นนำที่ประสบปัญหา
เขาอาจจะค้นพบอะไรที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเช่นความสามารถในด้านของการแสดงหรือในด้านของศิลปะหรือในการช่วยคนอะไรแบบนี้ซึ่งละครบำบัดพอพอมันโชว์ออกมามันแสดงให้เขาเห็นแล้วเนี่ยพอเขาได้รับการยอมรับจากกลุ่มอะไรแล้วเขาจะลองไปปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพยายามรู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นเป็นข้อที่สำคัญบางทีเรามองไปสุดท้ายอย่างเดียวคงไม่ได้คือมองว่าณตอนนั้นเราทำอะไรให้คนคนนี้ได้บ้าง
ด้วยความหวังที่ว่าจะทำให้ใจของคนไทยในสังคมปัจจุบันแข็งแรงขึ้นด้วยการรู้จักตนเองและรู้จักนับถือตนเองมากขึ้นกว่าที่จะมุ่งไปนับถือคนอื่นเพื่อหวังที่จะทำได้เหมือนอย่างที่คนอื่นทำเหมือนอย่างในหนังในละครที่ดู
พอมองพระองค์ท่านเนี่ยก็เหมือนกับสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย นะคะแล้วท่านทำได้แล้วก็ท่านทำให้ให้สำหรับคนส่วนใหญ่ของประเทศหลายๆคนมาสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าใครมีเวลาแค่ไหน หรือว่า ไม่ว่าโจทย์นั้นจะยากหรือเป็นโจทย์อะไรเราทำได้หมด ขอให้เราตั้งใจอยากจะทำ